MR.DRIVER ครับ เช้านี้ผมก็ได้มาอยู่ที่นี่ครับ นี่ครับ บ้านห้วยเฮี่ยะนะครับ หมู่ 8ตำบลปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่เขาจะมีจุดชมวิว ชื่อว่า อะไรนะ ตรงนั้นนะครับ กิกอคอนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ปิดทำการนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศนะครับ นี่ครับ ปิดนะครับผม ช่วงนี้ปิดครับ เพราะว่า ด้วยเหตุผลของ COVID-19 ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินไปดู ชมบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ก็นี่เลยครับ ตามนี้นะครับ ปิดชั่วคราวนะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดวันไหนนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับ ตรงนั้น ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ถนนเส้นนี้ครับ ถนนเส้น ปางมะผ้านะครับ แล้วก็จะไปบ้านปางคามนะครับ ครับ บ้านห้วยเฮียนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถ้า เราลงไปทางด้านขวานะครับ ก็จะไปบ้านจ่าโบ่นะครับ บ้าน ห้วยเฮียเนี่ยจะห่างจากบ้านจ่าโบ่ประมาณ 20 กิโลครับ แล้วก็จะลงไปทางอำเภอปางมะผ้านะครับ แต่ถ้าเราไปทางด้าน ซ้ายเนี่ยก็จะขึ้นไปทางบ้านไม้ลัน นะครับ ไม้ลันก็จะไปบ้านปางคาม ปางคามเสร็จก็คือประเทศไทยเราเนี่ยก็จะสิ้นสุดอยู่ที่บ้านปางคามครับ ถ้าเลยปางคามไปก็จะเป็น ถนนขึ้นสู่ดอยไตแลงนะครับ รัฐฉานประเทศพม่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู สถานที่ชมวิวที่อื่นบ้างนะครับ เพราะว่าน่าจะมีหลายที่นะฮะ ตามที่เห็นนี่ครับ จุดชมวิว กิกอคอนะครับบ้านห้วยเฮีย แล้วก็จะมีด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเดินไปดูนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ปิดนะครับ ปิดทำการนะครับ ก็แจ้งเตือนเพื่อนๆที่จะมานะครับ นี่น่าจะเป็นที่พักนะครับ คืนก็น่าจะหลายบาทอยู่นะครับ เพราะว่าวิวเขาสวย นะครับ เดินไปชมวิวครับเพื่อนๆ ข้างล่างนั้นก็จะเป็นบ้านห้วยเฮียนะครับ ข้างล่าง แต่ว่า ถ้า เราไม่ได้มาจาก จังหวัดพื้นที่เสี่ยงแล้วก็มาเที่ยวได้นะครับ แต่ว่าเข้าพักไม่ได้ครับ ก็มาชมวิว ถ่ายรูปกับวิวอะไรได้หมดแหละครับ เพราะว่า สถานที่จุดชมวิวเขาก็จะติดถนนเนี่ยครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับทำที่ให้สำหรับกางเต็นท์ครับ ที่เป็นจุดเป็นจุดเป็นแคร่ออกไปอย่างนี้นะครับ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ นี่ครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับผม หนูหงาที่พักกางเต็นท์นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มีหมูด้วยครับ หมูดำ นี่ครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นบ้าน ห้วยเฮียนะครับ บ้านห้วยเฮียนะครับ ข้างล่าง ครับ อันนี้ก็คือวิว สวยงามครับ วิวภูเขาสลับซับซ้อนนะครับผม นี่ครับ ติดถนนเลยนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นเม็ดอะไร กาแฟหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้บ้านห้วยเฮียนะครับ แล้วก็ ตรงโน้นนะครับ เห็นดอยตรงโน้นไหมครับ ก็จะไปบ้านปางลันนะครับ ปางลันก็จะไปปางคาม ปางคามเสร็จก็จะ มีถนนวิ่งตามไหล่เขานะครับ ขึ้นบนดอยอีกลูกโน้นนะครับ ที่จะไปดอยไตแรงนะครับ ที่รัฐฉานนะครับ ประเทศพม่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวซูมหมู่บ้านให้ดูฮะ นี่ครับบ้านห้วยเฮียนะครับ เป็นพี่น้องเผ่า มูเซอร์นะครับ เงียบเชียบเลยครับนักท่องเที่ยวไม่มี นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำให้นะครับ ถ้ามานอนกลางเต็นท์นะครับ นี่ครับ แต่เมื่อกี้ที่วิ่งมา ผ่านบ้านจ่าโบ่มาก็ปิดเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านกาแฟปิดหมดครับ ปิดทุกร้านเลยนะครับ เหมือนกันหมดเลย นะครับ นี่เรามาชมตรง แคร่ตรงนี้บ้างว่า วิวเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ เป็นที่พักกลางเต็นท์ให้นะฮะ เป็นที่กลางเต็นท์ครับ ตรงนั้นก็ใช่ฮะ ตรงนั้นก็เป็นที่กลางเต็นท์เหมือนกันนะฮะ ทางเข้าหมู่บ้านครับตรงนั้น นี่ครับ สวยงามครับ เทือกเขาสลับซับซ้อนนะครับ ฝั่งนี้บ้างครับ มาแล้วก็ดูให้ทั่วๆครับ นี่ครับ ครับก็คงจะขอจบคลิปนะครับ พา มาเยี่ยมชมนะครับหมู่บ้านห้วยเฮี้ย ณที่ ชมวิวนะครับณจุดชมวิว กิกอคอนะครับ ก็ อย่างที่แจ้งข่าวครับปิดครับช่วงนี้ครับ ปิดนะครับ MR.DRIVER ครับ ก็ขอจบคลิปที่บ้านห้วยเฮี่ยะนะครับ ตำบลปางมะผ้าอำเภอ ปางมะผ้านะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ อันนี้ก็คือบ้านจ่าโบ่นะครับ สถานการณ์บ้านจ่าโบ่นะครับ ตอนที่ผมวิ่งมาตอนเช้าก็รู้สึกว่า จุดชมวิวแล้วก็ร้านกาแฟแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขารู้สึกว่าจะปิดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายในหมู่บ้านนะครับ นี่ครับบ้านจ่าโบ่นะครับ ร้านกาแฟร้านนี้ก็ปิดนะครับปิด ร้านกาแฟทุกร้านปิดครับสรุปก็คือปิดนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านจ่าโบ่นะครับ ฝากเตือน แจ้งข่าวให้เพื่อนๆนะครับที่จะมานะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ เราฟังอีกทีนะครับว่า เขาจะเปิด วันไหนนะครับก็คงจะผ่านพ้นวิกฤตโควิดรอบนี้ไปแล้วครับ นี่ครับปิดนะครับ